สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อจากอันนั้นอีหล่าเปิดคลิปแล้วแม่
บ่เอา
เอาเปิดไม่หรอวันนี้เราก็ <coughs> จะมาพาน้องฟ้าใสมาวิ่ง
ไอ้อ่ะมันคลิปซ้ำกันได้ปะเนี่ย
ว่าซ้ำเนาะ
เอาห้องไปห้อง
ห่วยบ้านนะครับห่วยบ้านน้องฟ้า อุ้ยมันก็สีแลนได้
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ฟ้าใสลำเพลินโชว์ Official ค่ะ
หกกับหก
อยู่ที่ บ้านบ้านนะคะ
อุ้ยดูปลาเยอะมาก พี่น้องเห็นปลาบอนเหรอ
บ้านอยู่ติดเลย
ปลาบอนบุบับบุบับอยู่
ขึ้นสอนเจงโอ้ค่ะ
พรุ่งนี้นะครับ <coughs> ฝากงานอยู่ที่หนองเรือนะครับขอนแก่น
พี่อาม
อย่าลืม
อยากดีน้ำบ่
บัว
ไปดัง
น้ำมัน อันนี้มัน
แอบ
อาบน้ำมาแล้วเนาะสูเพื่อสิอยากเล่นน้
บึ้มตึ้มถ้าแล้วซุกไอลงไปไอสีเขียดบ่
ำเครียด
เอาไปนะคือเขียด
ไอ้กับสิดึงอีหลาลงน้ำ
บ่ได้แล้วซุกข้างจากข้างหลัง
ได้ปลาเขายางออกมาทั้งที่ฟ้า
นี่นะคะเราก็มาพี่อาม
เออมาพี่อาร์มเอียงสิแลนติอย่าแลนถอดเจ็บสวงวะ
มาแลนบ่โอ้กินข้าว
<coughs> กินข้าวไม่มาหัน
ข้าวอย่าพึ่งแลน มื่อนี้ก็ได้คือข้าวเองนะคะเพราะว่าพี่อามกับทาน
กำแพงสูงเพียงฟ้าลีลาวดีอายห่วมบ่ไหว
เรวตาอย่าเฝ้าทอดใจ ยากปานใดสองเฮาก้าวผ่าน
ลาโอ๊ยอีหลาต้องขึ้นสูงกว่านี้ไอ้ายสิ
พี่อามพี่อามนะ
ลา นางเอ้
บ่แม่น
ยแม่น้องบ่มักอายเลยโดนกัน
พี่อามขึ้นมาสูงเกินแล้วก็เลยไปน้ำ
กำแพงสูงเพียงฟ้าลีลาวดีอายห่วมบ่ไหว
เรวตาอย่าเฝ้าทอดใจ
เออต้องที่นี่
ยากปานใดสองเฮาก้าวผ่าน
ลานางเอ้ยแม่น้องบ่มักอายเลยโดนกัน
ยังอีก
อายก็จำบ่ได้
มีอายอยู่เคียงข้างข้างมัน
เออไอ้สองเฮาไว้วันอหย่างจะวันไว้อหย่างเยอะ
มันไว้เลย
วันไว้เนาะอายอหย่างจากอย่าง
โอ้ยเบิ่งเข้าเจ้าปลูกผัก อยู่ห้วย
ผักหวานบ่นี่พี่อาม
เลย ผักขี้เหล็ก
เออผัก เอาปลาน้อง
ผักขี้เหล็กผักขมอ่ะ เรามาวิ่งนะครับปกติอาร์มตอนปิดวงอาร์มจะวิ่งตลอดเพราะว่าอาร์มจะเล่าหนึ่งให้ฟังก่อนที่อาร์มจะมาเข้าวงการหมอลำอาร์มเคยบนไว้ว่า อยากอยู่วงใหญ่ ฟ้าไอ้ที่เล่าให้ฟัง อยากอยู่วงใหญ่อยากอยู่หมอลำวงใหญ่ วงใดก็ได้ว่าแต่เป็นวงหมอลำที่แบบว่าวงใหญ่ สิบนไว้กับศาลตะปูอยู่บ้านว่า100 รอบ สิไปบน <coughs> สิหากสมมติได้เข้าคณะหมอลำสิแบบว่า สิไปแก้บนแบบว่าแลนอ้อม100 รอบโอ๊ยบ้านอ้ายกว้างก็นี่บักหลายเท่าฟ้าเอ้ย
แม่นบ่
แม่นคันนี้อยากเป็น
อันนี้มันเป็นฝายบ้านน้อย
คันนี้อยากไปแลนฝ่ายบ้านอ้ายอีหลาเมื่อยแท้
เจ้
อ้ายบนไว้100 รอบ
ป้า
บนไว้ว่าคันได้เข้าหมอลำวงใหญ่อ้ายสิไปแล่น100 รอบอ้ายแล่นจนครบแล้ว
แล่นไป
แล่นแล้ว
อย่าบอก
<coughs> อีหลี
แล่นแล้วอ่ะ
<coughs> 100 รอบ
แล่นมือเดียวได้เหรอ
บ้า แล่นมือละบางที่ก็มือละ10 รอบ11 รอบแล้วแต่
แต่ว่าให้ครบมันให้มันครบร้อยเหรอ
แม่นให้มันครบ100
แต่ว่าเขาคือบ่แล่นเขาคือย่างนี่
ไอ้แก้บน เอาเขาบ่ได้มาแล่นไอ้แก้บนไว้เรียบร้อย
เขาบ่ย่าง
ตอนนั้น
นี่
ตอนนั้นที่บนไว้บ่ได้เข้าคณะนี้เด้
นะคะ
เข้าอีกคณะหนึ่งเด้
แต่ก็ต้องแก้
แต่แม่นแกก็ต้องแก้เพราะว่าไปบนไว้ว่าเข้าฟีลแบบว่าอยากเข้าเป็นหมอลำบน
ไออาป้ายรถเฮาอยู่พุ่นนะ
เออเดี๋ยวเขาค่อยเอาออกไปฟีลแบบว่า อยากเป็นหมอลำหลายจนแบบบนไว้ว่าให้ได้เข้าไปให้ได้จังซี่นะ
อ่า
ก็ได้เข้าไปอีหลีก็ได้แล่นจนน้ำหนักอ้ายลดเหลือ59เนาะ อีหลีมันซอยได้อีหลีเด้พี่น้องคันผู้ใดอยากลดน้ำหนักการวิ่งนี่ช่วยได้จริงๆจริง
แม่นติ แล่นน่ะ
บอกเลยวิ่งใช่ ซอยได้อีหลี
พี่นะ
<coughs> แต่ไอแลนแบบจริงจังเดี๋ยวแบบว่าบ่แม่นว่า กะเทิงแลนเทิงย่างล่ะคันเมื่อยกะย่างสินะเพราะว่าเขาก็
แล่น แต่ก็จริงจังนะ
แต่ก็จริงจังเพราะว่าแลนมื้อละ11 รอบบางมื้อก็12บางมื้อก็คันเมื่อยหลายสะสมเมื่อยหลายก็7 รอบ5 รอบแล้วแต่จังซี่แต่ก็อย่างหน่อยก็ต้องกัดฟันแล่นให้ได้มื้อละ10
โอ้
รอบสิแหมก็สิได้10มื้อสิแหม10 มื้อก็มื้อละ10 รอบมันบอกก็ฮอด 100พอดี
<laughs> โอ้
ไอแล่นคักอีหลีเมื่อย แต่บางมื้อก็มีหมู่น้องแล่นนำเพราะว่า
ลาเมื่อยแล้วตอนเนี้ยอะไรอย่าง
สิมีบ้านลูกพี่ลูกน้องอยู่หม้องฝายหม้องนั้นเพิ่นเขาเจ้าสร้างไว้ ก็สิชวนน้องมาแล่นนำเป็นหมู่จั่งซี้นะ
ลาอยากซอยอยู่เดะ
ซอยก็ต้องแล่นอีหลีอ้ายเว้าเลยแล่นแล้วก็ทำ cardio แล้วก็ควบคุมน้ำหนัก
คาร์ดิโอคืออะไร
พวกแบบมันจะมีเคยเห็นเขาแบบปูเสื่อพื้นเสื่อยางอะแหมแล้วก็เฮ็ดแบบซิทอัพซิทหยังซี้นะ cardio
นี่นะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จ
ขันฟ้าเดี๋ยวไอสิพา
ก็มาย่าง
เนี่ยวันที่11เมษาอยู่เล่นอยู่ใกล้บ้านไอสิพาไปเบิ่งไฟที่ไอแลนด์ สิพาไปเลาะ
เราก็ต้องแล่นเหรอ
บ่พาไปแลนด์หรอกพาไปย่างเล่น
อันนี้สวยเนาะเนี่ยพี่อามเขาจะมาจุดบั้งไฟอยู่นี่
โอ้ยเบิ่งเขางามพี่น้อง หรอ
ใช่
ฐานบั้งไฟหรอ
นี่แม่เนาะเขาเอิ้น แม่เนาะ
แม่น แล้วก็มีหม้องนี้เป็นตาหาปลาดีแท้เนาะนี่แหม
พี่อาม โอเค
เป็นตาหาปลาดีเนี่ย บรรยากาศดี
โอ้ยเราเมื่อยแล้วกว่าสิอ้อมได้
โยนทิ่มให้มาสะเดออ้ายจ้าใจน้องดวงนี้
นอนถึงเลยเหรอ
น้องมันเป็นคนบ่ดีบ่ด
พี่อามรู้ไหมว่าหนูเคยเอาเพลงนี้ไปประกวด
ี ที่ฮักอ้ายหลายเหรอ
ไมค์ทองคำนะ ใช่
รอบไหน
ก็ตกรอบรอบนี้ไหม
รอบนี้แหละเหรอใช่ไหม
ใช่แข่งกับน้องลีโอ
อ๋อ ไม่ต้องคำสามวัย
น้องเก่งเนาะเข้ากับ สี่
ไม่เราก็มีความเก่งด้วยกันเราก็สามารถพัฒนาได้
อือฮึ อยากเบิ่งดูทางนี้ดู แบคทีเรีย
ไปกับเขาสา เจ้าฮักเขาสิลมสิตาย
ตายแล้วกัน
ปล่อยน้องคือจังบั้งไฟ จุดแล้วก็ไปสิตก กะสาม คันเอาไปประกวดอีกรอบสิชนะบอกให้เพลงนะ
บ่ชนะ
หนูเลือกเพลงไม่เข้ากับตัวเองหรือเปล่าพี่ว่า
น่าจะใช่เพราะว่ามันสูงแต่ว่าหนูก็ว่ามันเข้ากับหนูอยู่
ใช่ เหรอ
ใช่
หนูก็ว่าหนูร้องดีอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เบิ่งค่ะ ก็ยังเปลี่ยนอ้อมออก
อ้ายแบบ อ้ายว่าอีหล่าร้องเพลงลูกทุ่งดีกว่าสิชนะจับแบบเปลี่ยนสายเลยบ่ต้องเอาลูกทุ่งอีสานคือกันมาชนกัน เพราะว่าลีโอมันก็ร้องลูกทุ่งอีสานบ่ล่ะ
เปลี่ยน อืม
อีหล่าก็ต้องเปลี่ยนแบบพลิกเขาต้องเปลี่ยน
เราต้องเอาเพลงอังกฤษดิ
เขาต้องเปลี่ยนเกมนี้คันเขามาลูกทุ่งอีสานแล้วเขาสิเอาลูกทุ่งอีสานไปชนมันก็บ่มีลูกเล่นแล้ว
เดี๋ยวหนูปิดคลิปก่อนนะ ค่ะคลิปนี้หนูก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะเดี๋ยวหนูย่างกลับรถก่อนนะคะ บ๊ายบาย
โยนทิ่มให้มา
แม่
สะเดายจ้า เสียงดัง สะเดายจ้าใจน้องดวงนี้ น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่ฮักอ้ายหลาย ไปกับเขาสา เจ้าฮักเขาสิลมสิตายปล่อยน้องคือช่างบังไฟ จุดแล้วสิไปสิตก กะสาง พี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะบ๊ายบาย